ขกรับเชิญนะครับ เป็นคุณเพชรนะครับ
เหรอครับ
ครับ วันนี้เราจะมาทำอะไรครับ
ก็มาอะไร ก็คุณเชิญผมมา
มา ปรับปรุงเซิร์ฟดีกว่าครับ
เออเออ
ขยายพื้นที่ไหมมันเล็กเกินไปอ่ะ
มั้ง
มันเล็กอยู่นะ เล็กนะ ไม่ง่ายเล็ก
เออมันเล็กอยู่
แต่มันสวยอ่ะ
เดี๋ยวจะเพิ่มน้ำพุด้วยเดี๋ยว
แต่มันเล็ก น้ำพุพอเพิ่มแล้ว แล้วผมจะสร้างอะไรเนี่ย
ฮะ เหรอ
แล้วผมจะสร้างอะไรเนี่ยทำน้ำพุเลย
เอาน้ำพุก็ได้
อยู่ monster ครับ แล้วผมจะทำอะไรนะครับ
อันนั้นคือสปอนเก่านะครับ
นี่ อ๋อนี่ครับ ใหญ่กว่าเดิมอีก อันเก่าเอ้ยอันใหม่นี่เล็กกว่าเดิม แต่สวยนะ
อันเก่าไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ
เดี๋ยวผมไปให้ดูอันเก่าครับ อันเก่านะ นี่นะครับ อันเก่าก็สวยนะ แต่ว่ามันยังไงไม่รู้อะ
เหรอ
นี่นะครับ อันเก่านะครับ อันเก่าก็จะเป็นเซิร์ฟแบบนี้นะครับ
ครับครับ
แล้ว มาลองเปรียบเทียบกับอันใหม่ครับ เล็กนิดเดียว แต่สวยอะ
เจ็ดเทโจสลัด
แต่ทักอะไรหน้ามันอะ
<laughs> มาเราจะมาปรับปรุงสปอนกันนะครับ
ที่จริงไม่ใช่สปอร์นะ มันสปาไม่ใช่เหรอ
เอาเอ้ย
สปา
เอา spawn ก็ spawn วะ จะปรับปรุงตรงไหนดีครับ
ไม่ได้ปรับปรุงหรอครับ แบบเพิ่มอะครับ เพิ่มให้มันสวยขึ้นนะครับ
โอเคครับ
จัดเลยครับ
น้ำพุแล้วกัน
น้ำพุเฮ้ยอย่ามาบังยศนะ มันมียศอยู่เนี่ยนะ เนี่ยครับลด 50% ครับ นี่ดู
เออครับ
ราคาโคตรถูกอ่ะ ดู OP ดิถาวรเนี่ยนะ ดูดิ
หืม
ลดกระหน่ำ
ถาวรเหรอเออถาวรถาวร
ลดกระหน่ำ 50% ปกติต้อง
แล้วก็มีอีกแนวหนึ่งค่ะที่เป็นเพื่อนเรา
เดือนละ เนวคืออ๋อไอ้นั่นเหรอ
เออเออ
ที่มันโปรโมทให้เราใช่ปะ
ใช่
แต่ทางนั้นใช่ไหม ใช่มันบอกว่าสอนเปิดเซิร์ฟใช่ปะ
ใช่
อ๋อโอเค
เออ
จุดเด่นก็คือรูปปั้นคริสต์มาสนะครับลุงซันต้า
อ๋อ อ๋อ
ลุงซันต้านะครับ
ฮะ
Happy New Year
ช่วยกันสร้าง
6
แล้วคุณเติ้ลหายไปไหนแล้ว
อยู่ตรงนี้นะหลังคุณนะครับ
อ๋ออ๋อแล้วสรุปจะมาปรับปรุงจริงๆหรือเปล่าหรืออะไรเพิ่มเติม
อะไรนะครับ อะไรบล็อกอะไรเมื่อกี้
จะมาเพิ่มเติมจริงๆเปล่าเนี่ย
เพิ่มเติมสปาเหรอ
เออ <laughs> พูดกันตั้งนาน
ต้องเพิ่มนี้แล้วจะอัดทำไม เออว่ะ
เออ
คุณเวทครับ
อะไรครับ
เดี๋ยว ไว้ครั้งหน้ามานี่ครับ
ฮะ
ไมครับโปเกมอน เปิดไปละเซิร์ฟอะ
โปเกมอนเลยเหรอ
แต่ไม่รู้นะคอมคุณจะว่ารับไหวไหม แต่คอมผมรับไหวอะซื้อมาใหม่แล้ว
เออเออแล้วใครมาเนี่ย
แล้วใครก็มาในทอล์ก คุณพี่ครับไม่เห็นจะปรับปรุงอะไรเลยครับ
และ เอ้า <laughs> เออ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 
นี่นะครับรองเจ้าของเซิร์ฟ UG9 ครับ S นะฮะเจ้าของเซิร์ฟว่าผมเองนะครับ นี่ครับ
สโนวี่
แล้วเราจะ
อัดไป 4 นาทีกว่าแล้วยังไม่ทำอะไรเลย
คุณก็เหรอ
เออเออ ใครตกลงมาตรงนี้ผมก็ไม่รู้ด้วยนะ
แต่ยังไงก็ออกไปข้างนอกไม่ได้ครับมีเขียนไว้อันตรายหยอกนะ ข้างนอกมันอันตรายครับ เดี๋ยวผมทำวาร์ปให้ละกัน แล้วก็ทำที่กั้นด้วย
โปะ ยังไงก็ไม่ออกไม่ได้อะเฮลิคอปเตอร์ยังออกไม่ได้เลย
ไททัน เหมือนไททันอะ มีกำแพงมาปิดกั้นไว้
โอ้ยหูจะแตก
เราเสียงไว้ใช่ไหม
เสียงไม้ผมมาเลย
อ่าละ โอเคแล้วปรับปรุงอะไรครับเติมอะไรไหมครับ
ผมกำลังจะเพิ่มเติมอยู่เนี่ย
เพิ่มอะไรครับ ว่ะผมต้องหาอะไรทำละ ขยายพื้นที่เยอะ ทนไม่ไหวละเดี๋ยว ตั้งรูปปั้นผลดีกว่า โอเคดูตัวอย่างก่อนโอเคเท้าเป็นสีขาว
โอเค
เอาเป็นสีขาวโอเคทำบนกำแพงเลยไหมเอ้ยมันมีซันตาคลอสบังวะ ตรงนี้ก็ได้ ตรงใหญ่ๆเลยเนาะ
คันหูไม่รู้เป็นอะไร เดี๋ยวมีรูปปั้นผมด้วยละกัน โอ้ย
คุณไปสร้างอีกฝั่งหนึ่งครับอีกฝั่งนู้นนะครับผมสร้างฝั่งนี้นะครับ
โอเคครับ
โอเคเท้าผมก็จะมีสีน้ำเงินอีกชั้นหนึ่ง
เดี๋ยว เราจะตัดต่อ
เฮ้ยอย่าตัดครับ
<laughs> อ่ะ เร่งเวลาแล้วกัน
แต่คลิปมันยาวอ่ะ ช่างมันเถอะ
มันต้องมี part 2อะ
เอาเหรอเดี๋ยวที่หลัง
เออจริงจริง
ตอนให้10 กว่านาทีก่อน
เออ10 กว่านาทีหยุด stop เลยผมอะ
มันต้องมี part 2นะ
มันก็ต้องมีอะ เคลียร์พื้นที่
ผมไม่ค่อยชำนาญเรื่องสร้างรูปปั้นนะครับ
ผมก็ชำนาญอยู่นิดนึง
นี่นะครับรูปปั้นซานตาคลอสคุณเพชรเขาสร้างนะครับถ้าเกิดดูในคลิปนั้นนะครับที่ผมลงไปเมื่อกี้ เมื่อวานนี้นะครับ
ผมลงไม่ได้เพราะโปรแกรมเป็นอะไรไม่รู้ โอเค
ครับ โอเค
ฮะ ครับ
ดูก่อนเท้าเป็นไง โอเคก็จะมีสีขาวอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวอีกสร้างอีกชั้นหนึ่งก่อน ไม่งั้นจะไม่พอนะครับ
อ๋อ ต้องเคลียร์พื้นที่ข้างหลังละ
โอเคแล้วก็สร้างสีขาวครับ
แล้วแป๊บนึง
ก็ตรงสีขาวนี้นะครับก็จะอยู่ตรงกลางนะครับ ก็ตรงนี้แหละครับ โอเคไม่ได้วะ ไม่ได้วะต้องเพิ่มความใหญ่ คุณดูบอลอยู่เหรอ เสียงอะไรนะ นะ
ช่างเถอะ
โอ้ต้องเพิ่มเยอะไม่เยอะ น่าจะพอละ
เคลียร์ป่าก่อนแป๊บนึง
โอเคใช้ได้ละ แล้วก็จะมีสีดำรูปปั้นผมค่อนข้างที่จะสร้างยากนะครับ
อือหือ
ต้องตัดตรงนี้ทิ้งนะครับ ทีหลังจากนั้นก็วางสีดำนะครับ ถ้าใครสร้างรูปปั้นไม่เป็นต้องมาดูที่นี่ครับ ไม่มีการตัดอะไรทั้งสิ้น
โอเค
คุณจะเอาให้ถึง part ไหนครับ
ต้องควรจะเสร็จนะครับ
part ไหนล่ะ
ฮะ ก็พักหนึ่งอยู่ไง
แบบนี้แหละโอเค โอเค
โอ้
ไปได้สวย โอเคครับนี่ครับเหมือนเป๊ะๆนะฮะ นี่ครับ
เหมือนนะครับ
ก็สีดำ ยืนขึ้นเลยครับ อันนี้เป็นสองขาเลยนะ จะดูได้ปะได้ อยู่ได้อยู่ ต้องเอาขาใหญ่ๆครับไม่งั้นคนมองไม่เห็นครับ
ผมนี่ ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกก่อนแป๊บหนึ่ง ค่ะก็ไม่ต้องหรอก <laughs> แค่ส่วนขาเอง อะไรอีก
เอ้ยคุณถึงไหนแล้ววะดูก่อนดิ ไหนวะ โอ้ย คุณได้เช้ากว่าผมอีกอะ
เออครับอ้าวฝนตกครับ
เยอะแล้ว เดี๋ยวผมปิดให้ผมมีทูมันนี่ดูของผมนี่ใหญ่ ดู นี่ของผม ใหญ่แล้ว ทำไมคุณแหลกเหรอ
เปล่าเปล่าครับ